ขอนำเสนอนวัตกรรม ชื่อผลงาน การพัฒนาการจัดกิจกรรมหลักสูตรการทำปลาดุกแดดเดียว สวัสดีค่ะ ดิฉันนางธัญพรศรีสุราช ครูกศนตำบล ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ ความเป็นมา กศนตำบลบัวบาน โดยนางธัญพรศรีสุราช มีแนวคิดในการพัฒนาการจัดกิจกรรม หลักสูตรการทำปลาดุกแดดเดียว ในงานการศึกษาต่อเนื่องบ้านโนนนาค ตำบลบัวบาน อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นรูปแบบการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง โครงการขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษาที่ยั่งยืน กิจกรรมส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนให้กับประชาชนในชุมชน และประชาชนทั่วไปที่สนใจได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายได้รับการเรียนรู้ทางด้านทักษะ การพัฒนาอาชีพ โดยเน้นกระบวนการคิดเป็น กระบวนการดำเนินการจัดทำนวัตกรรม โดยใช้สมาร์ทโมเดล มีจุดประสงค์เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเพิ่มมากขึ้น โดยใช้เทคนิคกระบวนการวงจรคุณภาพเดมมิง PDCA ขั้นตอนที่ 1 การวางแผน เป็นการออกแบบนวัตกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนโดยนวัตกรรม มีความสอดคล้องกับบริบทของกศนตำบลบัวบาน ขั้นตอนที่ 2 ปฏิบัติตามแผน เป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจ เพื่อนำนวัตกรรมไปปฏิบัติใช้ในการดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านการเรียนรู้โดยการกำหนดแนวทางวิธีการดำเนินการ ขั้นตอนที่ 3 การตรวจสอบ มีระบบนิเทศกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ ขั้นตอนที่ 4 การสะท้อนผล การนำนวัตกรรมมาดำเนินงานตามแบบ PDCA อย่างต่อเนื่อง สอดคล้องกับรูปแบบของนวัตกรรมที่กำหนดไว้ การวัดประเมินผลและเครื่องมือ โดยใช้เครื่องมือแบบสอบถามความพึงพอใจของผู้เรียนในการพัฒนาการจัดกิจกรรม หลักสูตรการทำปลาดุกแดดเดียว นำไปใช้กับกลุ่มเป้าหมายแล้วเกิดผลคือ เป็นนวัตกรรมในการจัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน เพื่อเข้าสู่ช่องทางการประกอบอาชีพ และการเรียนรู้อาชีพเพื่อการมีงานทำ สามารถลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวได้ ความคาดหวังกับการนำผลงานนวัตกรรม ในการทำกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง โครงการขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษาที่ยั่งยืน กิจกรรมส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรวิชาการทำปลาดุกแดดเดียว ของประชาชนบ้านโนนนาค ตำบลบัวบาน อำเภอยางตลาด ร้อยละ 90 อยู่ในระดับดีมากที่สุด ประชาชนมีความสามารถและทักษะในการประกอบอาชีพของบุคคล และกลุ่มบุคคล เป็นการแก้ปัญหาการว่างงาน และส่งเสริมความเข้มแข็งให้แก่เศรษฐกิจชุมชน เพื่อจัดการศึกษาพัฒนาอาชีพให้กลุ่มเป้าหมาย และประชาชนมีรายได้และมีงานทำอย่างยั่งยืน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ